สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับเนาะผมก็อยู่ที่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดครับผม ก็มาตามตัวเลขให้แฟนคลับครับผมเพราะว่า ก็มีหลายช่องแล้วครับผม มาถ่ายทำปูนะครับเนาะ ผมก็จะมาหาปูคือเก่าครับผมเพราะว่า เลขก็มีเขามีบ่เขาครับผมก็อย่าว่ากันครับผม เพราะว่าผมมาถ่ายทำให้เป็นแนวทางครับผม มากับสีนก channel ครับผม สีนกหวัดดีด้วยฝากช่องฝากช่องฝากช่อง
สวัสดีค่ะ ฝากช่องซีนก Channel นำแน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ
ครับผมส่องสีนกครับผมเนาะ ก็มาครับผมจะมาหาปูครับผม ตามมาหาปูเลยครับผม เป็นเนปูฟันดีเหรอบ่
ฮะ
ฟันดีไหมครับ
ก็ฝันก็มื้อวันพระน่ะเพราะว่า สมมุติว่ามื้ออื่นนี่มันสิเป็นวันพระ
ครับ
มันก็ เราฝันช่วงตีสองตีสามนี่มันก็เป็นวันวันใหม่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ มาฝันน่ะ มันน่ะฝันเห็นผู้เฒ่า
พันยิงผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าที่เคยหาบไหมาให้เนาะ
ครับผม
บัดนี้มาบ่เอาไหดอกมา
คือเป็นตากัด
บกกัดดอก
แป้ง
แม่นวะครูไม่ใช่หรอกเนาะ
เออ เอาไก่มาให้
ครับผม
มาก็บ่มีแนวให้เด้อบัดนี้นั่นหาบไหมาให้ก็ แต่กี้ก็มาหาบไหมาให้บัดนี้เอาไก่
ครับผม
ไก่ผักก็ไก่ตัวเดียวบัดนี้เอามาให้อ้าว ไก่เด้อไก่ไก่เทิงเทิงฮ้องเทิงเทิงเอิ้นมาเอาไก่มาเอาไก่น่ะเทิงแต่ว่าสิฮ้องกระตากกระตาก มาเอาไก่ว่าซั่นไก่ผู้ใหญ่เด้ไก่โจรไก่ไก่คือไก่ตีไก่ชนติล่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
มาแล้ว เอาว่านี่ว่าซั่นสิเอาหรือบ่เอาว่าซั่นอื้อโอ้ยอยู่นี่ไก่มันก็หลายแล้วสิเอามาเฮ็ดหยังในความฝันนั่นน่ะ
ครับ
สิเอาหรือบ่เอาว่าซั่นศูนย์ละบัดนี้
ครับ
ศูนย์ให้นะสิบ่เอาแหม
ครับ
สิเอาหรือบ่เอาว่าซั่น ก็เลยเอาไปมาย้านแก่ศูนย์ <laughs> ย้านย้านแก่ให้แก่ด่าก็คือเอาให้มาให้นั่นล่ะบ่เอาบ่ได้ศูนย์จักอย่างใหญ่โลด
ครับผม
ก็เลยเอาดอกไก่นำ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 แก่น่ะนำผู้เฒ่าคนนั้นเอาแล้วแล้วดอกเอานั่น
ครับ
อุ้มจับไก่พอดีจับปั๊บ
ครับ
จังได๋ว่ามือโจกถุง มันหยังอีกเนาะว่านั้น นี่ ไข่นี่สองหน่วยนี่มันเอาอีกอยู่บ่เอาไว้
อ๋อ
เอาทั้งไก่ทั้งไข่มาให้มือ
ทั้งไก่ทั้งไข่
เอ้ยนี่เห็นบ่นี่มือนี่โจกถุง
ครับ <laughs>
โอ้ยเฮ็ดแปลกๆเด้ฝันกับฝันบ่คือผู้เด้ฝันจังซั่นเด้
ครับ
อ่าฝันเอาไข่สองหน่วยมาให้เว้ยมีทั้งไก่ทั้งไข่มันก็คักปานนั้นแล้วหมานตัวละตัวว่า
ไข่ไข่สองหน่วยนะ
ใจ เอามาให้สองหน่วย
ครับ
นี่ละไข่ก็ได้สองหน่วยนี่ละบ่ให้หลายดอก
ครับ
เอาสองหน่วยก็พอเว้านั่น
ครับผม
มันเอาไว้แน่ไก่กับไข่นั่นละมัน หามัน โศกมันมันบ่จังซี่ก็เว้านะว่ามันโศกมันมันนั่นไข่สองหน่วยเด้อ
ครับ
นี่เห็นบ่ในมือห้านิ้วโจกสูงมา <laughs> มือห้านิ้วได้นี่นี่นี่ที่โจกสองตะวัน
ครับ
โจกออกมาแล้วไข่สองหน่วยบัดว้าว่
เอ อไข่
จะไปตีว่าจังไหนอ๋อ
สองศูนย์นะปูไข่สองหน่วยไข่กับ
อ่าอ่า เออ
สองหน่วยกับสองเนาะไข่กับศูนย์ผมว่า
เออเพราะว่าก็ตีไปแนวนี้แม่นบ่ล่ะผู้เฒ่าได้บัดผู้เฒ่าได้บ่ตีก็
สองศูนย์ ครับผม ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับเก้าปู
เออ ผู้ชายได้บัดนี้
ผู้ชายกับห้า
เนาะ
ผู้ชายกับห้า
ผู้นั่น
เก้าห้าสองศูนย์
นิมิตก็นิมิตก็เขาเจ้าก็เบิ่งถ้าเบิ่งพหัสอยู่เด้เขาเจ้าว่า
ครับ
คือบ่เห็นพหัสไปหาปู่เนาะว่าซั่นโทรมาบ่ทันได้มาดอก
ครับผมมาจากสุรินทร์นะปูครับผมผมมาจากบ้านครับ
สิมาอยู่เถอะดอก เออ
ไปสุรินทร์มาครับ
สิมาอยู่ดอกเออ บ้านนี้เพราะว่า ปู่นั่นบ่ได้มั่นใจตัวไหนปู่ได้มั่นใจ สิให้โยมเล่นบ่หลายคู่ทำงวดนี้แฮงน้อยตัว บ่ให้หลายตัวให้ซ้ำที่คู่เดียวนี่ เอาหลักร้อยนี่เอาห้าใส่ซะ
อืม
ห้าสองศูนย์
ครับ
แปดศูนย์สองไปที่
อ๋อ
เลขนี่มัน
ครับผม
คือเห็นบ่เลขที่เฮ็ดให้ประหัดเบื้องบนบอกล่าง
ครับผมแมนครับผม
มันมาสี่กับสามเป็นบ่
ครับ แมนเดียว
มานี่แปดกับศูนย์ใช่ไหม
แปดกับศูนย์เดี
ต้องไปตัวนึงเลย
ครับ
อันนี้บนนี่
ครับผม
บ่ได้ให้หลายตัวก็ดีละหน่อยคู่บน
ครับ
อืม
ล่าง
ล่าง
ครับ อืมเก้าห้าเก้าหก
เนาะ
โทรมาแล้วเนาะปู
นี่เท่านี้
นี่เท่านี้บ่ปู
ผู้มั่นใจว่าหาก็หกมาลักหน่วย
อืมครับผม นี่ครับผมปูไถ่แล้วนะครับเนาะ ทุกอย่างที่มาถ่ายทำก็เป็นแนวทางครับผมผิดถูกว่าเป็นหยังครับผมเพราะว่าปูไห่บ่เคยเป็นตัวเลขครับผมเนี่ย บ่เคยเปลี่ยนเลขเนาะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางทุกคนในการเสี่ยงโชคครับผม นี่ครับ ห้าสองศูนย์แปดศูนย์สองครับผมแล้วก็ล่างมีเก้าห้า เก้าหกแปดห้าแปดหก แปดหกดังนะปูเนี่ยแปดหก ตัวนี้ แปดหกครับผมผมมักกับมักแปดหกครับเนาะ เพราะว่าตรงกับเลขผมครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอเลยครับผมนี่ แคปหน้าจอไว้เลยครับ นี่ครับ แล้วงวดที่แล้วปูงวด
ปูสิวงกลมให้นะ
วงกลมให้อ๋อวงปูลงวงกลมให้
ตัวมันเด่นที่สุดๆละ
เก้าหก
ตัวมันเด่นมันสิมันเด่นตัวนี้
อืม
สองตัวนี้
เด่นสองตัวเนาะปูวาครับผมเนี่ย
เลขมันมาหก
หกผมมักหกปู
มาหก
<laughs> ดังดังแล้วปูนี่ดังแล้วนี่ครับแปดหกดังแห้งเดี๋ยวนี้
ไม่
หาซื้องานนะครับผมนี่
มีศูนย์ศูนย์มาหน่วย
แปดหกหกแปด ครับ
สูตรมันมาได้ก็
ศูนย์มากกับศูนย์หก
ห้าบวกศูนย์
อืม
อืม
ห้ากับหกมาหน่วย
อืม
อืม
ครับผม นี่ครับผมปูไห่เน้นนะครับเนาะเน้นข้างล่างเก้าหกกับแปดหกครับผมนี่
อืม ใช่กันนะ
เนี่ยสีนก
นี่คือนะ
สีนกเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชม ปูให้ บนห้าสองศูนย์ กับแปด ศูนย์สองเนาะค่ะ ล่างก็จะเป็นเก้าห้าเก้าหกเนาะค่ะแปดห้าแปดหกเนาะปูว่าหลักหน่วยมาศูนย์
อืม
สูตร
แปดศูนย์
สูตรปูเนาะค่ะปู
มาตัว
ให้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะ
แปดกับศูนย์ไปบนล่าง มันไป
แม่นบ่ปู
เป็นแนวทางของผู้
ได้ทั้งบนทั้งล่าง มาตัวหนึ่งแปด
อ๋อ
บารมีปูเนาะ
กับศูนย์
แปดกับศูนย์ไปทั้งหมดทั้งล่าง
อืม
ปูบ่เคยเปลี่ยนหรอกค่ะปูให้มาหน่อยๆตัวแค่นี้ค่ะคัน
มันเข่าของพหัสละศูนย์
อ๋อครับ
ถูกก็ถูกเยอะถ้าไม่ถูกก็เสียน้อยเนาะ
เป็นได้ปูงวดที่แล้วงวดที่แล้วคือว่า
เออ
สำหรับงวดปูห้าเจ็ด
ถือบ่งวดที่แล้วไหม
มันบ่ไปนำกันเด้สังเกตเบิ่งเด้อ
แปดเนาะ
ครับผม
เออ
เนาะแคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อค่ะท่าน
สิเฮ็ดให้เบิ่งบ่ไปนำกัน
ครับ
ผู้ชม
วันนี้
ผมครับ
หลักแสนนี่ก็บ่มีแม่นบ่
ครับผม
หลักแสนก็บ่มันหลักพันนี่ก็บ่มี
ครับผม
บัดนี้โตมันบวกโตมันก็บ่มี
ครับ
สี่บวกสี่ก็เป็นแปดบัด
ครับ
มันบ่มีแปดไปได้คือหลักร้อย
อืม
อ่า ไปได้แค่หลักร้อยหลักแสนนี่ก็บ่มีห้าห้าบ่มีวัน
ครับ ครับ
ไปได้แค่ล่างเท่านั้น
ครับ
บัดนี้ ผู้มาตัดออกเลขสี่ตัวมันออกนำกันเด้อบัดเด้อ เขาเจ้าให้มาว่าหั่นก็บ่ได้มักดอกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่
ครับผม ครับผม
เขาให้มาจากกรุงเทพผลวังข้างใน
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่
บัดนี้ที่เลขออกนำกันน่ะมันสิมีอยู่ สอง ศูนย์ห้าแปด มาบนด้วยกัน
สองศูนย์ห้าแปด
มาบน นี่สี่ตัวนี่ละออกนำกัน
มาบนมาปู
จักสี่ตัวไหน
นี่ครับผมปูวาสองศูนย์ห้าแปดนาะครับเนาะ
อืม
ต้องมาบนตัวหนึ่งครับผมหรือว่าออกน้ำกันครับผมนี่ นี่ครับผม
ศูนย์สองห้าแปดต้องมาตัวใดสักตัวเนาะ
แมนแมนต้องมาต้องมาบางเชียกับมาพร้อมกันเลยปูวา
แม่นบ่
นี่ครับผม
ค่ะ ปูว่ามาบนเนาะค่ะ สองศูนย์ห้าแปด
นี่ครับ
บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งค่ะ เนาะ
เพราะว่าปูกับบ่ค่อยได้ยินนะครับเนาะก็ต้องบอกแห้งกับปูครับผม
ปูก็ไปได้ยิน
บ้านนี้ ปูนี่ว่าเพื่อนปูอยู่นี่ปูที่ตัดหา
ตัดหาออก
หน่วยสิบไม่มีห้า เอาไปเป็นหลักร้อย
ครับ
แปดหน่วยสิบก็ไม่มี
แปด
บน
อ๋อ
ปูที่ตัด
อืม
สี่บวกสี่เป็นแปดบ่มีแปดบน
อืม
ครับ
หน่วยสิบบ่มี ห้าอยู่หลักแสนอีกผู้ก็ที่ตัดหน่วยสิบเลขซื้อได้คู่เดียว
ค่ะ
สองศูนย์
จ้ะสองศูนย์
อืม สองศูนย์ศูนย์สอง
อืม ครับ
นั่นเรามาเข้ากับความฝันอันปู่บึงกาฬคือกันทั่วคุยกันอยู่
ครับผม
ปู่บึงกาฬเพิ่นก็ว่าบักนาวสองหน่วยบ้านที่เพิ่นไปตีห้าศูนย์ห้าที่ให้เพิ่นให้ไปนั่น เพิ่นให้โยมไปนะห้าศูนย์สองหรือแปดศูนย์สองประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นให้ห้าศูนย์ห้าล่างห้าหก
ครับ
เลขปู่บึงกาฬห้าหกมันบ่ไปนำกัน
ครับผม
มันสิไปอยู่ตัวหนึ่งอืม
อืม
หลักหน่วยหลักหน่วยมันสิมีอยู่ห้ากับหก
หลักหน่วยมีหากับหก
สถิติ ก็มีผู้เฮ็ดไว้ สถิติการออกมาแต่หลักหน่วยอย่างเดียว บ่ได้เกี่ยวกับบนมีแต่ล่างอย่างเดียว
อืม
สถิติการออกของมันน่ะ
ครับ
อืม ผู้ที่เขียนสถิติให้เบิ่ง อืม
ครับผม
แล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง สองเจ็ดสาม สองแปดหก
อืม
ล่างมันออกห้าสาม
แม่นหาสามปูหมดกัน
มานี่ก็ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง
ครับ
หกเก้าสามเก้าหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ล่างออกเก้าสอง
ครับผม
มานี่ก็เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับ แปดอ๋อ
ล่างออกแปดแปด
ครับ
มานี่ก็เก้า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 เจ็ด
<laughs> เก้า เก้าห้าโต
เรียกพิสดารนั่นเนี่ย
ครับผม
เออ สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
ครับผมปูปูกำลังไล่สุดเนาะครับเนาะ
สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
ไล่สูตรเถอะเบิ้งครับผม
ล่างก็มันออกห้าเจ็ด
ล่างหาเจ็ด
เออมาเลยก็ สองสามเจ็ด แปดสามเจ็ด แปดสามเจ็ด
เลยสูตรเบิ่งเนาะ
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
ครับผม
ล่างมันออกห้าเก้า
ล่างหาเก้าครับ
มันเลยสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง
สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ปูกำลังไล่สูตรนะครับเนาะ
ล่างออกสามแปด
ล่างสามแปด
เออบ้านเอกห้า
ค่ะ เลยสูตรนะ
ศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ล่างออกสี่ศูนย์
สี่ศูนย์อืม
เนี่ยนะ
ครับผม
มันมันสูตรหลักหน่วยมัน
ครับผม
สอง บวกสาม สิเป็นห้าแม่นวะ
อืม ครับแมน
สองบวกสาม มันออกสองห้าสาม เออ เออแปดจะดอกแปดเจ็ดสามโมเมนต์สองแปด
อืมแปดเจ็ดสาม
แปดนี่แปดเจ็ดสามแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด
แมน
ให้เพิ่มหนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง หลักหน่วย
ครับ
เห็นไหม
อืม
อืมสอง
มันนี่ก็ ห้าบวกสอง
เป็นเจ็ด
เจ็ด บวกหนึ่ง
เจ็ดกับแปดมาหน่วยล่าง
อ๋อ
อืม
มาแปด
อ่า เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด
อืม
ครับ
ก็ได้เจ็ดกับแปดมาอีกแปดหลักหน่วยอีก
มันก็เพิ่มขึ้นหนึ่ง
ครับอืม
อืม
ขอแต่มาเขาได้หลักหน่วยเขาหลุดหรือไม่ยาก
ครับ
มานี้ก็เก้าบวกแปด
ครับ
เป็นสิบเจ็ดก็เจ็ดกับแปดอีก
สิบเจ็ด อืม
ครับผม
ออกห้าเจ็ดแล้วเจ็ด
ค่ะ
ครับ
มาหน่วย
ครับ
ค่ะ
เก้ากับศูนย์
ครับ
ออกห้าเก้า
อืม
อืม
แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเจ็ดกับแปด
สิบ
อ๋อครับผม
นี่คือหลักหน่วยราง
ครับ
สองบวกแปดเป็นสิบได้ศูนย์กับหนึ่งคือหน่วยราง
ศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อครับ
อืม
ห้ากับศูนย์
ห้าบวกศูนย์ห้ากับหก
ห้ากับหก
อืม
มาหนึ่งตัว
มาหน่วย
มาหน่วยล่าง
มา เอาครับผม
เกี่ยวไปเป็นหลักสิบก็บ่ได้
แปดหกบ่
นี่ครับผมนี่ปูให้เบิ้งเนาะครับเนาะ
มันต้องเป็นหลักหน่วยแม่นบ่
สูตรคำนวณปูครับผมงวดนี้ปูว่ามาหามาหกตรงครับเนาะหลักหน่วยครับผมนี่นี่ครับผม
อืม
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมร่ำรวยเงินทองครับผม
สวัสดี